ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวันอังคาร เจ็ดวันข้างหน้า จะเจอเจออะไรบ้างค่ะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรก สามเหรียญค่ะ ใบที่สองค่ะ หนึ่งดาบค่ะ ใบที่สามค่ะ หนึ่งเหรียญค่ะ โอ้ คนที่เกิดวันอังคารในช่วงเจ็ดวันข้างหน้าเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคุณช่างโชคดีมากเลยนะคะ ใบแรกของคุณเนี่ยก็บ่งบอกว่าการเงินของคุณเนี่ย คุณมีโอกาสมีโชคกับการเสี่ยงโชคนะคะ หรือไม่ก็คุณอาจจะได้เงินอะไรมาฟรีๆ บางทีคุณอาจจะได้เงินจากใครสักคนที่เขาถูกใจในการกระทำอะไรสักอย่างของคุณก็ได้นะ ในส่วนของหนึ่งดาบ จะหมายถึงว่า คุณนั้นอุปสรรคใดๆก็ตามที่คุณมีเข้ามาคุณจะฝ่าฟันไปได้ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ส่วนหนึ่งเหรียญก็ต้องบอกว่าคุณโชคดีทางด้านการเงินนะ คุณจะมีการเงินที่โดดเด่นมาก การงานใดๆ หรือคนที่กำลังคิดว่าตัวเองจะลงทุนในช่วง เจ็ดวันนี้ก็ทำได้นะ เพราะว่าคุณได้โชคหนึ่งเหรียญ ใบหนึ่งเหรียญเนี่ยจะบ่งบอกว่าคุณจะมีโชคทางด้านการเงินการลงทุน ขอสรุปของคนที่เกิดวันอังคารนะ คนที่เกิดวันอังคาร คุณจะโชคดีทางด้านการเงินในเจ็ดวันข้างหน้านี้ค่ะ คุณจะมีเงินได้จากการเสี่ยงโชค หรือการลงทุนใดๆก็แล้วแต่นะ และการเงินของคุณช่วงนี้จะดีมาก อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาคุณจะจัดการได้หมดเลย ขอให้คนวันอังคารโชคดีตามไพ่นี้เลยนะคะ ก็ถูกใจกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยค่ะ